ล่าสุดนะครับธนาคารออมสินนะครับเปิดตัวบัตรเดบิตตัวใหม่นะครับที่มีกรมธรรม์นะครับในการคุ้มครองกรณีที่เสียชีวิตนะครับคุ้มครองสูงสุดถึง หกแสน บาทนะครับกรณีเจ็บป่วยนะครับระยะรอคอยหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับที่เหลือจะคุ้มครองนะครับสูงสุด สี่แสน บาทนะครับเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ วันนี้นะครับธนาคารออมสินนะครับออกบัตรเดบิตธนาคารออมสินอุ่นใจนะครับเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่คุ้มครองการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุสูงสุด หกแสน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอายุระหว่าง สิบสอง ปีจนถึง เจ็ดสิบห้า ปีนะครับคุ้มครองต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบ ปีนะครับใครที่ยังจะหาประกันสักตัวหนึ่งนะครับพร้อมกับบัตรเดบิตนะครับเอาไว้กดเงินสดนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับปีแรกเข้านะครับท่านจะเสียอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหรือว่าจะเปิดบัญชีใหม่กรณีที่ไม่มีบัญชีนะครับจะเสียเพิ่มอีกหนึ่งบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับเบี้ยปีต่อไปนะครับก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ สี่แสน บาทนะครับระยะรอคอยหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับกรณีที่เป็นเจ็บป่วยนะครับแล้วก็คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุดด้วยอุบัติเหตุนะครับเข้ารับการรักษาตัวนะครับ สามหมื่น บาทต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับถ้าเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในโครงการนะครับจะไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับสามารถระบุนะครับผู้รับผลประโยชน์ได้สามคนด้วยกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านของท่านได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวมีความรู้ดีๆนะครับเราจะนำมาฝากกับท่านผู้ชมอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ